ไปใช้ ยิ่งถึกแล้วถึกปีกนะ นี่ยิ่งถึกปีก นี่ อู้อ่อนซ่อนเด้ทุกคน <laughs> งามไปเลยเด้อ่อนอย่าเลยเก็บมวน โอ้บุลง ลูกเลี้ยง นี่แหละโลกค่อยมานะ นี่ นี่ตัวนี้แหละ ใหญ่สมควรตัวนี้ นกอันนี้ใหญ่นะ ใหญ่อยู่นก ทักทายสบายดีสบายดีกับบรรยากาศเช้าๆทุกคน อ้าย มื้อนี้บ่าวอาทิตย์ ก็มาออกแต่บ้านมาแต่ตีสี่กว่าๆมาฮอดนี่ก็ จนฮอดหกโมง ชั่วโมงปลายเกือบพอสองชั่วโมงขี่รถมานี่ก็ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์พามายิงนกนกกินหมากไห้อยู่ป่า แต่บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่ ได้ยิน ลุงว่าว่ามีนกกินหมากไห้อยู่นี่นะอยู่แถวนี้ สิไปหาเลาะเบิ่งจักอยู่จุดใด อยู่สมาเสียวแต่นี่ บ่ฮักกลางทางที่เนาะ มาให้ใหญ่เลยทุกคน มาให้ใหญ่ พม่านกมันก็ออกเลย พม่าสวยโพด แถวพุ่นยังยังอยู่มาให้ แต่ว่านกนี่ออกน้ำออกลายเลยนะจนเงียบเลยต้นนี้ เออ ไปไปเลาะเบิ่งต้นไม้ ข้อเสียของหมากไห้ใหญ่นี่ก็คือว่า นกกินอิ่มไว้แล้วออกไว้ บ่คือหมากไห้น้อยนานอิ่มนานออก ต้นไม้มีลายเลยทุกคน มีลายกว่านกอีกเอาไปเอามา โอ้ย บ่ไหวน้องเลย จะสิไปพกต้นใดเนาะ แต่ว่าแต่ละต้นนี่ก็มากบ่ได้ดกดอก นั่งท่าบักดนเลยยังบ่มีนกเขาอยู่ มีแต่ไปผ่านไปผ่านซื่อๆแต่บ่เข้ามา ไปไปจุดใหม่บัดนี้ไปต้นใหม่ โอ้สำสิเลาะมื้อนี้ต้นไม้หลาย เมื่อยเลาะเลย เลาะไปมันก็บ่ได้ พกนกตัวใดก็บ่พอสิได้ ยิงนกหน่อยซะ นี่ ยังบ่ตายบ่ อุ้ย อุ้ยไปไส ยิงถึกแล้วถึกปีกนะ นี่ยิงถึกปีก บ่ได้ถึกกระโตแล้วนะ ถึกปีกนี่ นกหน่อยหลาย แต่ก็บ่น้อยปานใด สองตัวนี่โอเคแล้วนี่ คือว่า เอาไว้ก่อนสิน้อยสิใหญ่ก็เอาไว้ก่อน จนว่าบ่มีแนวกินข้าวเช้าแล้วนี่ มีกินข้าวกับหยัง ก็เลยว่าเห็นนกน้อยตัวนี้เลยยิงซะ ต้นมาให้ต้น หมากสุกแดงหุ่งบ่ถีบเลย แต่เสียดายบ่มีนกใหญ่เขากินมีแต่นกน้อยเขา หลายเด้นกน้อย แต่นกใหญ่บ่เข้า คือสิเข้าแต่เช้านะนะ เขามาเขามาตอนสวยๆสายๆแล้วมัน นกใหญ่มันหนีเบิด กินอิ่มไปเพราะว่ามาให้เนี่ยมันเป็นมาให้ใหญ่ ถือว่า บ่ได้ได้นกกระแทก ตัวเดียวหรือว่านกปอดชวนแหละ แล้วก็สิเลาะไปอีกก่อนเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะ เป็นจะได้ สิบ่มานให้อีกแล้วบ่เนาะ แล้วก็สิเลาะหาเห็ดบดเลยได้ถ้าเห็นเห็ดบดก็เอาเห็ดบด ปลาปลาซิวลายเลยทุกคน บ่ว่าแต่ปลาซิวปลาใหญ่ก็มี ปลามันหาวนะน้ำใหม่ ลายเลย ขึ้นแถวหน้าน้ำ เออตัว อ่อนซ่อนเด้เฮิงเราบ่ได้กินปลาซิว มื้อนี้ถือว่าเฮาบ่ได้ถือหมองมา มื้อหน้าบ่าวอาทิตย์เอาหมองมา ถ้าได้เข้าป่าอีก สิเอาหมองมาพร้อมเอาหมองปลาซิวนั่นแหละ เฮิงแล้วบ่ได้กินปลาซิวเด้ ก็สิลองเบิ่ง สิมานหรือบ่มาน แต่ว่าแถวหน้าน้ำหลายเด้อปลาซิว ลูก ลูกกินน้ำ โอ้บ่ทัน อ้านก บ่ทันเนาะ บ่เห็นที่อยู่นี่ ไผคิดว่าเพิ่นสิมาอยู่นี่ เพิ่นมากินปลานี่เบิ่งส่ง มาฮอดจุดนี้เห็นหมากไม้หล่น จักหมากผู้เช่า บ่แม่นที่หมากหวานะ แล้วมีแนวกินพร้อมหล่นมา เอียงแล้วมากินหนูบ่ หมากยังดี เบิ่ง เขียวมันนี่ เบิ่งชิมบ่ก่อน บ่เบื่อที่เนาะ สัตว์กินได้คนก็สิกินได้เด้ อืม สมๆหวานๆเด้ สมๆหวานๆอันนี้กินเคียงเลย อาจจะกินนวดมันที่มันจังหวาน หวานขมๆนะ ขมมันก็สิทางในมันนี่ขมนี่ทางนอกมันก็สิหวานนี่ นวดมันนี่ เห็นดิหมากมัน นี่ นี่ หมากยังดี สุกเลยนี่ ขม ยังบ่สุกก็ขม ขมเลย โอ้ยบ่กล้ากินเลยมาผู้เดียวซ้ำ กินไปโลๆเละๆบ่มีผู้ใดเอามือได้เนาะ <laughs> เฮ็ดบดก็แก่เบิดแหละ นี่เอาแต่หึง นี่เด้ ออกวางบ่โดนปานใดนี่ แก่ พอดีสุก บ่ได้แก่แห้งปานใด เนาะดูดมือ ได้อยู่ซั่นนี่ แต่ซุมนี่แก่กระด้างเบิดเลย แก่เบิดเลยบ่ได้เอาดอกซุมกระด้างน้ำก่อน เห็นผักน้ำนะ โอ้มีแต่หยอดใหญ่ๆเลย เดี๋ยวมึงมีแนวกินได้นี่โอ้ เก็บเมื่อ ถ้าบ่ได้กินอยู่นี่ก็มากินอยู่บ้าน ผักน้ำ นี่ แต่หยอดใหญ่ๆเลย อืมสะอ่อนดิ แต่หยอดงามๆ นี่แต่หยอดงามๆเลยผักน้ำเอ้ย นี่ อู้อ่อนซ่อนเด้ทุกคน <laughs> งามไปเลยได้อ่อนอย่าเลยเก็บมวน นี่ ได้อยู่ได้ พอได้อยู่ ผักน้ำเห็ดบดสามดอก นี่กระสอบก็ได้ ถือกระสอบว่าสิมาใส่เห็ดบด แต่ก็ บ่เห็นเห็ดบดอย่างเราไปเรามา บัดนี้สิใส่นี่ไว้ ใส่กระสอบไว้ แล้วสิใส่ถุงผ้าเลยเพราะว่ามันถือยาก อันนี้ก็เป็นต้นมะไห้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นต้นที่หกนะที่เราเห็นมา ต้นมะไห้สุก สุกก็สุกพร้อมกันอีหลีรอโอ้ตาย นกเลยหนีเบิด จักมันสิเข้าต้นใด อีกอย่างมันก็ ซ้ายๆเลยนะนี่ อันนี้มันก็ นี่ มันเก้าโมงครึ่งเลยดินี่ โอ้ นี่ ไก่ป่าไก่ป่า เดี๋ยวสิลงไปจอบลงมึงเนาะ คันบนเลย อยู่ทางหัว ไปเลย มันรักแห่งหลาย บ่เขาอยู่เถื่อเลยจอบมาหา ที่แรกก็คิดว่าเพิ่นจะอยู่นี้ อยู่นี้ บัดที่ได้ได้ เพิ่นอยู่พู้น โอ้ย เลยบ่ได้กัน เออไป เลาะเมื่อบัดนี้หิวข้าวเลย สิบโมงไปปลายๆเลย หิวข้าวหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ้ย จัดไปหนึ่งแตะ นกเหลือง นกขี้มิน ถึกไปอีกคือเก่า เสียดไปเกือบบ่ถึก <laughs> แต่อยากจอยนะนกตัวนี้ แต่อยากจอยในจังหน่อยนกตัวนี้ โอเค จัดไปหนึ่ง ยิงถือหลายตัวเลยสองตัวนะบ่หลายตัว ยิงถือสองตัวนะแต่บ่เต็มๆมันเลยบ่อยู่ จะไปตกหมองใหม่ตลอดนะ ถือปีกขนผุเลย สองตัว ยานี่ ผู้ใหญ่นั้นเรามาครัวเล่นเลยให้เราไปเบิ่งแล้วว่าเราเห็น ตกอยู่พุ่นแล้ววะ ชาวบ้านก็จะมาหากินนี่แหละก็จะว่ามันตกก็จะว่า เลยให้เขาจะไปเบิ่ง ถ้าได้ก็ให้เขาเจ้าเลย ตกอีกแล้วมุมเก่ามุมเก่า ได้ยินครอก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 อยู่แต่ว่า มองได้ละโอ้ติงอยู่ติงอยู่ อยู่ใช่เลย ข้างอยู่เทิงบ่ โอ้พี่เด้ข้างอยู่เทิงพี่ โอ้ ปีคือเก่าบ่ โอ้บ่ลง นกเลี้ยง นักเลงปีกนะ ปีกแต่ปีกบ่เอาที่นิ่งมาได้ก็ได้ นักเลงปีกอ่าใจเย็น จะ เนี่ยมึงอยู่เทิงคือตัวหน่อยๆนะ มันยิงลงมาวะ ที่ตัวใหญ่ โอ้ ใช่ละหมู หมูอยู่พี่ นี่เป็นสามตัวนะ เนี่ย ยิงมาตกหนักเลย โอ้เห็นเลย ได้เจ็บเจือนะตกก็ได้ นี่แหละโลค่อยมานะ นี่ นี่ตัวนี้แหละ ใหญ่สมควรตัวนี้ ถือนี่ หมดเรือเลยตกหนักเลย ยิงโหมีเทิงโห ตกโห ได้อยู่ ถือเอิกเลยนะถือนี้เลย สอดกลางหลังเลย สี่แต้ม นกเริ่มเข้ามาอีกแล้ว แต่ยังบ่เป็นนกใหญ่นะเป็นนกน้อยอยู่ รอถ่ายจังหน่อย กินมะม่วงสุกถะ กินข้าวก็กินข้าวกับมะม่วง เพราะว่า เราบ่อยากดังไฟ ย้านนกเห็น วันนี้บ่ได้ไปทางใดเดะเมื่อยเลย นั่งพกแต่อยู่ต้นเดียวนี่แหละ มาสังเกตเบิ่งว่าต้นนี้หั้นนกเขาดีกว่าหมู่ เราก็เลยมาพกอยู่ต้นนี้ แล้วก็เป็นต้นที่สูงกว่าหมู่ สูง ในเขตนี้ สำหรับต้นไม้ สูงสูง เข้ามาอีกเลย แต่บ่เป็นหยังปลามันเข้าหลายๆก่อน เราจะสิไปยิง เราจะสิยิง มันเข้ามาดำตัวสองตัวนี่มันยังระแวงอยู่เลยมันยังแนมหาอยู่ มันเห็นแล้วไปโลด เขาหลายๆตัวมันกินหมากไม้สนั่นพันเพื่อนตกปุปิปุปิแล้วมันสิบ่ระแวงเพราะว่าเฮาย่างไปมันก็ บ่อันน่ะ บ่ได้ยินนี่มันได้ยินมันก็สิคิดว่าหมากไม้ตก ถ้าเฮาบ่ย่างไปมันก็ไกลเพราะว่า ต้นไม้มันกว้าง ต้นมันกว้างเฮาต้องได้ มีสองจุด จุดนี้จุดหนึ่งและจุดพุ่นจุดหนึ่ง จุดนี้ยังบ่ได้พอโต อยู่จุดพุ่นฮะได้สามไปได้จุดนะ เมื่อย ขอพักยกก่อนทุกคนเลย นี่ ปวดหัวนี่ไล่ตาแงน แงนเลยอยู่ โอ้บ่ไหว ออกมานอกมาพักก่อน ป้าให้นกเขาก่อนท่านนะ นกเขามาบ่ได้เขายิงก่อนตลอด แบบ ใจห่อนแน่ ขอพักผ่อนเอาใจเย็นก่อน ลูกกระสุนก็เหลือบ่หลายยังเหลือแต่สี่นัด ถ้าว่ามันบ่เป็นตาก็สิเมื่อ โอ้ ลกค้นนกขา ขาเวลา นกอันนี้ใหญ่นะ ใหญ่อยู่นกอันนี้ เขามาที่แรกบ่ได้เถอะกำลังสิยิง กาดใส่แล้วบินตือไป มื้อนี้บ่ได้ปิ้งนกให้กินได้มื้อนี้ มีแต่สิเอาเมื่อเมื่อสู่คนทางบ้าน เพราะว่า เฮาก็ บ่พร้อมแน่เฮามา ผู้เดียวเฮาบ่มีเครื่องเอือบเครื่องหยัง เกลือก็บ่ได้มานำ ปิ้งไปมันก็บ่แซ่บถ้าบ่มีเกลือ มันต้องมีเกลือเดะถ้าบ่มีหยังก็ได้ โอ้ย กลัวสิได้ จักอยู่ไสสักตกน้ำแล้วบ่จัก ยังค้างอยู่บ่หรือว่าตกน้ำ คือสิตกน้ำมันที่บ่ แน่ตกน้ำเลยบ่เห็นเลยบ่ฮู้เลย โอ้ย คือว่าเป็นแนวนี้ โอ้อยู่ลุมพู้นเด้พู้นเด้ผู้อยู่ พู้นเด้ พู้นเด้ โอ้ยนึกว่าให้หมดหาอีก ลงไปเอา อืมเรียบร้อย ถือหัว โงยเปาะลงเลย เก็บไป สรุปผลงานมานี่ทุกคนเลย นี่ สรุปผลงานก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวหกตัวถึงนกหน่อย นกใหญ่ก็ห้าตัว นกหน่อยตัวหนึ่งพอได้เป็นหก เออ คักอยู่ได้ ผลงานมานี่ยิงนกกินมาให้ พอได้ สู่ขอบสู่ขั้วกินอยู่ ไอ้นี่ นกกระทาคันดีขนาด นก นี่คันดีขนาดนกตัวนี้ หาวขนาดเลย คันแต่ดนเลยได้ โอ้ จักกระแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเลย เอาบัดนี้ก็สิได้เมื่อก่อนทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็ มาแต่เช้า มาแต่ดึกๆอันนี้ก็ สี่โมงแรงเลย ก็สิได้เมื่อบัดนี้ โอ้ มามาโผล่มาโผล่เนาะบ่าวอาทิตย์ก็ได้ แต่ก็ยังดี เฮาได้แนวเมื่อกิน เมื่อสู่ขอบสู่ขั้วกินแต่ก็ยังดีก็ถือว่ามานอยู่มื้อนี้ พอได้กินอยู่บ่มานลงมาหลายดอก บ่ลูกกระสุนไปหลายเติบ กลัวสิถือแต่ละโต โอ้ บ่เหี่ยวเนาะมื้อนี้เนาะจะได้ก็ บ่ให้ท่านผู้ชมผิดหวังมื้อนี้ จะได้ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆที่ท่านติดตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆ โอ้ย ดีใจ มื้อหน้ามาใหม่เนาะทุกคนเนาะ ถ้าท่านใดอยากให้บ่าวอาทิตย์มายิงนกอีกก็ คอมเมนต์บอกเด้อว่า ให้มายิงอีกบ่หรือหรือว่าให้บ่าวอาทิตย์ไปเฮ็ดหยังคอมเมนต์บอกเด้อ อ่ะมาพบกันใหม่วิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้บ่าวอาทิตย์ขอกล่าวคำว่า สบายดี